นิ่มจะมาบอกสูตรสำหรับคนที่มีปวดนะคะ ชาบริเวณลำตัว เส้นตึง เส้นยึดต่างๆนะคะ เราจะใช้สมุนไพรคือบอระเพ็ดค่ะ บอระเพ็ดนะคะ ก็จะมีรสชาติขมนะคะ ก็จะมีสรรพคุณอยู่หลายอย่างเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเน้นเรื่องอาการปวดนะคะ ปวดเส้น ปวดเอ็น ปวดตึงนะคะ เส้นยึดต่างๆนะคะ อาการชาก็ช่วยได้ค่ะ เราใบบอระเพ็ดนะคะ ก็ยังสามารถช่วยให้เจริญอาหารได้ด้วย เพราะว่าเขามีรสชาติขมนะคะ เราจะตัดมาประมาณ 1 ป้องนะคะ ให้พอๆกับแก้วของเรานะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ เราจะใช้โซดานะคะ โซดาเราจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ นิ่มใช้นะคะ วันนี้ก็จะใช้โซดาขิงนะคะ ใครที่จะใช้โซดาอะไรก็ได้นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่โซดาขิงก็จะดีหน่อยนึงนะคะ จะดีต่อสุขภาพของเราด้วย ช่วยบำรุงได้ด้วยนะคะ ก็เลยเลือกใช้